สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะคะกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไปก็ชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องคะนะคะไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันอื่นๆก็แล้วแต่ให้พี่น้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกและก็นำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องคะยังไงแล้วพี่น้องก็นำไปปรับใช้นะคะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งคุณป้าหมอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่น้องนะและก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะอ่าต้อนรับเดือนสิบนะคะสำหรับบ้านป้าหมอนั้นคือเดือนต้อนรับตายายหรือทำบุญให้กับปู่ย่าตายายของเรานั่นเองนะคะถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะดูดวงลายมือลายเส้นพร้อมกับไพ่ยิปซีนะจากปกติห้าเก้าเก้าลดเหลือสามเก้าเก้าถือว่าทำบุญในงานเดือนสิบร่วมกันนั่นเองค่ะนะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันทัก ไอ ดี ไลน์หมดเขตนะคะสิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะนะตอนนี้ก็มีพี่น้องหลายท่านนะคะทักทายกันมาแล้วนะคะทักทายทักทายกันมานะคะแล้วก็ลงคิวให้แล้วแล้วก็จะดูตามคิวนะคะพี่น้องค่ะอาจจะไม่ได้ดูนะคะตามที่เราต้องการหน่อยหนึ่งนะก็ต้องนัดกันไปนะคะพี่น้องนะเอาล่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่านะคะหนึ่งอาจจะเดินทางเนาะเดินทางนะคะในวันพรุ่งนี้ทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะดูว่าจะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องคะนะและก็ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าเงินมีเงินหมุนเข้ามานะคะมีเงินหมุนเข้ามานะคะเงินถึงแม้ว่าจะตึงมือก็ตามนะคะแต่มียอดเงินเข้ามาแน่นะคะบริหารจัดการเข้าค่ะพี่น้องคะมันอาจจะยังไม่เหลือเก็บนะคะแต่ก็ยังคงหมุนเงินได้คล่องอยู่และก็มองวิธีการหาเงินหาวิธีการแบบไหนก็แล้วแต่มีอยู่จริงนะคะพี่น้องนะให้เรานะคะดำเนินการหาได้เลยนะคะแนวทางมีอยู่มียอดเงินกองอยู่จริงนะคะพี่น้องนะแล้วก็เล็งเงินอยู่มีเงินนะคะมีเงินเข้าเนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะโอเคค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่านะคะที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะหรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสามสองนะคะแล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะสามสองเจ็ดเจ็ดค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะอ่าพี่น้องวันจันทร์นั้นตัวตนค่อนข้างที่จะนะคะยังคงเป็นแม่ทัพอยู่ยังคงกำกับดูแลบริวารนะคะอยู่นะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะอยู่กับครอบครัวนะคะอยู่กับครอบครัวบริวารนะคะในเรื่องของการงานใครที่ขายของเปิดกิจการอยู่ออฟไลน์ออนไลน์ก็มีออเดอร์เข้ามานะคะพี่น้องวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ถือว่าไพ่โชว์ออกมาดีนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่สามนะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะตัวนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขสามหนึ่งศูนย์สองค่ะสามหนึ่งศูนย์สองค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันอังคารนะคะเดินทางไปไหนหมอนัดไหมคะในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าดูว่าในเรื่องสุขภาพนะคะก่อนหน้านี้อาจจะไม่สบายแล้วก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะถ้าหมอนัดนะคะหมอนัดในช่วงที่ยาวๆหน่อยแล้วนี่ว่าอย่างนั้นนะคะให้ระวังในเรื่องของเอ็นข้อกระดูกนะคะสายตาดวงตาได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ด้วยจริงๆนะคะแก้ปัญหาหาหมอก็ได้หรือนะคะพี่น้องวัน อังคารก็อาจจะต้องจากที่จากบ้านจากจากช่องนะคะจากคนรักไปทำงานไกลๆก็ได้นะคะอย่าเครียดนะคะพี่น้องคะนะเออไม่ต้องเป็นห่วงคนข้างหลังเนาะไปได้เลยค่ะแล้วก็พี่น้องวันอังคารบางท่านระมัดระวังเรื่องของบริวารทิ้งภาระงานไว้กับพี่น้องหน่อยหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้อย่างบอกๆก็คือทิ้งนะคะในเรื่องของงานนะหยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวนี่อย่างนี้ได้ระมัดระวังเรื่องค้ำเรื่องกู้ด้วยนะคะเราจะรับดาบแทนผู้อื่นว่าอย่างนั้น เอาละค่ะเลขนำโชคไม่บอกดีกว่าไพ่โชว์ไม่ค่อยดีนะคะจะบอกเลขหน้าไพ่นะมีเลขสองหกนะคะแล้วก็แปดห้า สองหกแปดห้าค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวัน พุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันโอ้โหไพ่โชว์ดีเนาะนะคะตัวต้นนะคะพลิกปาฏิหาริย์เกิดเนาะเออมีโชคมีลาภเข้ามาและก็ในวันพรุ่งนี้ขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับความเมตตากรุณานะคะช่วยเหลือนะคะเป็นอย่างดีนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหุ้นส่วนดีค่ะนะคะส่วนในเรื่องของการเงินยังคงมีเครดิตอยู่นะคะมีภาระที่ต้องใช้ก็จริงแต่ว่ามียอดเงินเข้ามามีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะถือว่าไพ่โชว์ดีหมดเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมานะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งศูนย์สี่สองค่ะหนึ่งศูนย์สี่สองค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะนะคะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกัน ไพ่โชว์ดีเหมือนกันนะคะนี่เด้อความอุดมสมบูรณ์มาเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเรื่องงานก็เด่นเรื่องบริวารก็โอเคและมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่สามารถจัดการได้แก้ไขได้เป็นอย่างดีใครที่ว่างงานอยู่นะคะได้ข่าวสอบงานติดนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะและก็คิดการวางแผนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ลงมือทำตามแผนได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะจะประสบความสำเร็จโดยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองหนึ่งนะคะและก็หนึ่งห้า สองหนึ่งหนึ่งห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีก่อนหน้านี้หัวห้อยหัวทิ่มนะกังวลไม่สบายนะคะจิตตกนะคะนี่โดนแขวนยังไงไม่รู้นะคะในวันพรุ่งนี้พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภนะคะโชคดีในเรื่องของการเงินนะมีโชคมีลาภเข้ามาแต่ก็บอกว่าให้ระมัดระวังทุกขลาภหน่อยมีเงินเข้ามาก็จริงแต่ต้องใช้นี่โดนบั่นทอนในเรื่องของการเงินไม่เป็นไรค่ะดีกว่าไม่เข้าใช่ไหมคะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะแต่วันพรุ่งนี้เรื่องเงินเด่นค่ะพี่น้องค่ะนะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะใครที่มีโรคประจำตัวปวดหัวปวดไมเกรนระวังจะกำเริบว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวัน พฤหัสบดีค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขนะคะเกี่ยวข้องกับคนรักนะคะบุตรหลานนะคนในครอบครัวให้โชคลาภไปอย่างนั้นค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขหนึ่งสองเก้าห้าหนึ่งสองเก้าห้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันศุกร์สุขทั้งวันนี่เห็นไหมคะดีเยี่ยมเลยดีในเรื่องของการงานขึ้นหนึ่งไม้เท้าดีในเรื่องของการเงินโชคลาภทรัพย์สินมรดกนะคะนะคะพี่น้องวันศุกร์มีโอกาสนะคะขึ้นบ้านใหม่นะคะอืมนะเข้าเรือนหอนี่นะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีโอกาสออกรถใหม่ได้ทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะมีเปลนว่าอย่างนั้นฉะนั้นในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์ดีเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องจัดนะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่บ้านของเราเลยส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งห้าและก็สี่สี่ค่ะหนึ่งห้าสี่สี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องวันเสาร์นะคะอ่าพี่น้องวันเสาร์นั้น นะเอาละกังวลนะคะหมกมุ่นคุ้นคิดไม่สบายนะคะพี่น้องค่ะนะ <laughs> นอนนิ่งจริงๆด้วยนะคะแต่ว่าไพ่ใหญ่ขึ้นสามใบก็ยังไม่ได้แย่นะคะ เขาบอกว่าให้ปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะพี่น้องวันเสาร์นะเราค่อนข้างจะเครียดไม่ได้ดั่งใจนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริวารงานหรือเงินก็แล้วแต่นะคะดูว่ามันยังไม่ลื่นไหลว่าอย่างนั้นถ้าเป็นเงินก็ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์บางท่านก็อาจจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะและก็ตำแหน่งงานได้ด้วยแต่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นส่วนในเรื่องที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของสุขภาพนะคะใครที่ร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวในวันพรุ่งนี้ถ้าหยุดงานก็พักผ่อนนะคะอย่าสนนะเนี่ยเห็นไหมคะเขาบอกว่าให้นอนนะคะให้นอนพักผ่อนพักร่างชาร์จแบตนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะเออว่าอย่างนั้นค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขอืมสองศูนย์นะคะและก็ สองศูนย์นะคะและก็หนึ่ง สี่สองศูนย์หนึ่งสี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะและก็เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ